ผู้ใหญ่แล้ววันพระใหญ่เขาได้ยินอะไรที่เนี่ยที่วันนั้นชาวบ้านเขาบอก
ไอ้ได้ยินเสียงไอ้อะไรนะ
กองยาว
กอง
กองยาว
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 วันพระนะ
ใช่
ที่นี่ก็จะได้ยิน
แล้วก็
ออก
เสียง
กองยาวกับ
มาจากเสียง วัดนี่เหรอผู้ใหญ่
ใช่ครับ
มีระนาด
กองยาวกับระนาด
อุ้ยโอ้โหน้ำเกี่ยว เฮ้ย งูเขียว งูเขียว
งูงู
รู้เลยอะ
เดี๋ยว
นี่พี่เชษนี่ไปดิ
ดูดูดูมันย้อนกลับมาแล้ว
ฮะ
มันย้อนกลับมา
<laughs> ไปดิพี่เชษ
เนี่ยยังไม่มี
เดินยาวหน่อยกลับทางเก่าลูก
เอ้า ตันเงี้ยน่ะ
ไม่ไม่ไม่ตันแต่เดินยาว
ทางตันทางตันกล้องดูดิ
แต่กล้องระวัง
เป็นซุ้มเลย
บริเวณวัดคือ
ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในกัน
เข้าข้างในนะ
แต่ตรงนู้นไม่มีนะ
อ่า
อันนี้ก็คือช่องที่เข้ามาข้างในนะครับ
มีที่ที่เดียวที่
ครับผม
คือในที่
และตรงหลัง
ตอนนี้คือเราเข้ามาเนี่ยเขาซุดไปเยอะ
ตุ๊ดเลยตุ๊ดไปเยอะ
ซุดไปเยอะ
ครับ
โอ้โห แล้วตัวผมใหญ่พอดีเลย
ไทยแลนด์ JP ทัวร์
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องไทยแลนด์
ครับ
JP ทัวร์ ครับ
ครับ
วันนี้มาที่อยุธยาครับวัดท่าเหยี่ยวนะครับ
ครับ
อ่าบางบานใช่ไหมผู้ใหญ่
ใช่บางบานบางบาน
วันนี้ก็มีผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่บ้านผู้ผู้ใหญ่ขาวนะครับ
ผู้ใหญ่ขาว ครับ
ของผงเพงป่าโมกอ่างทองนะครับก็มากับเราด้วยนะครับทีมงาน
มาทีมงาน
ครับที่ที่วัดนี้วัด
ผู้ใหญ่เขาโตที่นี่เลยไหม
ก็อยู่ผงเพงที่
ของโตที่
โตที่นี่
นู่นแต่คือเขตติดต่อผงผงผงเพงกับอยุธยาเนี่ยมันเขตติดต่อ
ติดต่อผมเอง
อ่าครับ
กัน นะครับวัดทางเข้านี่ก็ดูครับ เนี่ยมีแค่อุโมงค์เข้าไปเนี่ย
อันนี้เคยมี
เนี่ย
อ่า
มี
นักข่าวมาทำข่าวเยอะเลย
ใช่
ใช่แล้วมีพระธุดงค์เข้ามาพัก
นะครับ
ใช่เป็นวัดล้างที่นี่เดี๋ยวเราตามเข้าไปรับชมกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทางเข้าก็น่าจะเดินเข้าไปไกลหน่อยเป็นป่า
อ่า ครับ เอฟ ซี เขาเอฟ ซี เขาแนะนำมา
เอฟ ซี แนะนำมาก็เลยมานะครับ
ครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ
เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกัน
ใช่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับครับผม
ครับ
งั้นไป
ทางทางเข้าพิเชษโอ้โห เนี่ย เป็นป่าและฝน
ตอนนั้น
และฝนตกนะเนี่ย
ฝนตก
ฝนตกวันเนี้ย ตอนนี้สี่ทุ่ม
ที่นี่ก็งูงูเยอะด้วย
โอ้
งูเหลือม
ระวังเดิน
ที่นี่ป่าดงดิบเลยนะ
ใช่ครับ
ว่า
อยู่ในป่าเลย เดี๋ยว เดินได้ปะ เดิน ให้พี่หนุ่ยส่องเท้า ป่า ลึกวัดเป็นวัดวัดล้างอยู่กลางป่าเลยนะ วัดล้างอยู่กลางป่าเลยนะครับ ชื่อวัดท่าเหยี่ยวนะ ใช่ครับดูดูโอ้โหเนี่ยอันนี้ต้นต้นไม้เนี่ยเขาบอกว่า
อันนี้เราเขายังไม่ได้บูรณะกันไงเรามาให้ให้ดูก่อนเลย
อ่า ใช่ครับ นี่คือไม่ได้ถ่างเลยแต่วัดก็เดินเข้าไปลึกหน่อยนะนะ อ่ะพี่ ลึก อือหือเข้าไปลึกนะพี่
ครับ
ฮะ
เจออะไรเฉยๆวะ
ครับ เข้ามาลึกมาก แต่กล้องระวังสะดุดนะครับ
เนี่ยดูพื้นที่ดิพระธุดงค์เขาอยู่ได้ไงไม่รู้ ไม่น่าเชื่อนะ
กระพริบปะกระพริบ กระพริบ พระธุดงค์เข้ามาอยู่ ประมาณสิบวันนะครับโหดูทางดิ นี่เข้ามาในป่าลึกจริงๆเลยครับเนี่ย แล้วฝนตกไปเมื่อคืนเนี่ยครับฝนตก
มีทีมงานชุดเดินเข้าไปข้างหน้าแล้ว
ใช่ครับ มีทีมงานที่มาด้วยกันเดินเข้าไปข้างในแล้ว
ตามมานะครับหลงได้เลยนะ
ใช่ ลึกนะเข้ามาลึกมากเลยโห ไปตามเข้ามารับชมกันครับ
เป็นห่วงพ่อปู่ตัวนี้พ่อปู่เดินเท้าเปล่านะ
เขาไม่ได้ใส่รองเท้าโหดูตรงนี้ดิ
โอ้โหหนามนี่
หนามทั้งนั้นเลย
เฮ้ยพ่อปู่จะบรรลุเลย
หนามทั้งนั้นเลยตรงเนี้ย ตรงนี้ต้องมอดเลยนะพี่
ครับผม ตากล้องระวังนะตากล้อง
แต่กล้องดูดิ
ตากล้องระวัง
เป็นซุ้มเลย นี่ต้นไผ่นะ
โอ้โหแน่เนี่ย
ทางเข้าเป็นไง แต่กล้อง โอ้โห เข้ามาลึก
ใหม่แล้วเมื่อวานคือพาเรามา
เอา
เข้ามา
นี่ไงผู้ใหญ่
ดีป่ะ
ใช่เขาเข้าเข้าทางซ้ายมาอย่างนี้นี่อยู่อย่างนี้ครับวัดอยู่นี่
นี่นี่
นี่เจอแล้ว
ครับผม
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วครับ
เนี่ย รับเล่นดิ
ปู่บอกราบลื่น
ใช่
เพราะปู่บอกราบลื่น
ระวังหน่อย
ตอนนี้เขาก็ยังหาเอ่อ
ไม่ได้
หลักฐานไม่ได้ว่า
เขา
เป็นคืออะไรนะครับ
เขาว่าเป็นที่ปฏิบัติธรรม
ใช่เป็นที่ปฏิบัติธรรมเหรอ
เออเพราะ
คาดว่าคาดว่า
เพราะมีพระผู้ใหญ่มีพระพุทธรูปป่ะ
เขาว่าปักในนี้เลยมั้ง
ปักปัก
ข้างๆนี้ไง
บริเวณข้างๆนี่
อ๋อ
เนี่ยนะครับ
เนี่ยเคยมีพระธุดงค์เนี่ยท่านผู้ชม
ครับ
เนี่ยมาปักแถวนี้เลยเนี่ย
ใช่ นี่ต้นต้นยาง
แล้ว
เมื่อก่อนเมื่อวานที่ผมถามว่า
ครับ
ตามช่องเนี้ย มีพระพุทธรูปอยู่
อ๋อ
แต่นี้พระพุทธรูปไม่มีแล้วไง
อะไรนะผู้ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ใหญ่ว่าไงนะ
ไอ้ตามช่องเนี้ย
ครับ
จะมีพระพุทธรูปอยู่
ตามช่องเนี้ย
เยี่ยว ใช่
ที่ผู้ใหญ่เคยเข้ามาเหรอ
ใช่ที่มาที่มาครั้งแรกเลยที่ว่าพานายอำเภอเอ้ยพาผู้ว่ามา
อ่า
จะมีพระพุทธรูปอยู่แต่นี้พระพุทธรูปไม่มีแล้ว
ครับ อันนี้ผู้เอ่อผู้ว่าเคยกับนายอำเภอเคยเข้ามาแล้ว
อ๋อ
ผู้ว่าเข้ามาแล้วครับ
ครับผม
เนี่ย
ตอนแรก
ผู้ว่าไอ้วางทองเข้ามาแล้ว
แล้วข้างในไม่มีอะไรเหรอครับผู้ใหญ่
เข้าได้ครับ
เข้าได้ครับต้องเข้าด้านนู้น
เป็นช่องเข้าด้านนู้นครับ
เขาว่ารอบข้างๆมีพระพุทธรูปด้วยไง
ใช่ใช่
เนี่ยวัดท่าเยี่ยวครับ
แล้วก็ พระพุทธรูปไปไหนครับผู้ใหญ่
แต่ตอนนี้พระรูปไปไหนแล้วไม่รู้ครับตอนนี้
พระพุทธรูปไม่ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
เขาไปไว้วัดนู้นป่ะผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่บอกวัดเลย
ไม่ใช่ที่เขาไปพระพุทธรูปน่ะคือที่สะพานเราข้ามมาน่ะ
ฮะ อ่า
ไอ้วัดวัดอีกวัดที่ติดกันเนี่ย
อ๋อ
เขาเอาเอาเอาย้ายย้ายไปอยู่วัดนู้น
โอ้โหนี่นี่ดู
แต่วัดเนี้ยเป็นนั่น
ต้นอะไรเนี่ย
ต้นโพปะ
เออผู้ใหญ่แล้วตรงนี้มันถานตรงนี้เป็นอะไรสถานที่ตรงนี้เป็นอะไร
ไม่ใช่
ไม่ครับ
เนี่ยเนี่ย
ผมก็ยังไม่ทราบว่ามันเป็นรูปเป็นรูปอะไร
ใช่ไม่รู้ว่าคืออะไร
เขาเขาคิดว่า
จะเป็นเจดีย์หรือเป็นวิหารเป็นเจดีย์เป็นอะไร
จะเป็นเจดีย์หรืออะไรสักอย่าง
แต่มีพระล้อมรอบนะ
นู้นได้ครับ
แต่ผู้ใหญ่เข้ามาตอนนั้น
ปู่ต้องคัดเดินไม่งด
เพราะเนี่ยจะมีพระพุทธรูปที่ว่า เป็นเดือนถ่ายไว้ตามช่อง
ตอนแรกนะช่องนี้จะมุดได้นะ
อ่าตอนแรกช่องช่อง
ใช่ตอนแรกเนี่ยช่องนี้มุดได้เมื่อดูข่าวอ่ะ
อ่า
อ่า
มุดได้
แต่ตอนนี้มาอยู่ช่องนี้แล้วครับตากล้องตามมานะครับ
ตรงนี้ครับที่มุดไปได้
เดี๋ยว เนี่ยดูสถานที่ครับเออไม่น่าพระธุดงค์ไม่น่าอยู่ได้นะ
ใช่ เนี่ย
เพราะเนี่ยตามช่องนี้จะมีพระอยู่ตอนที่ผมพาผู้ว่ามา
อ๋อตามช่องนี้มีมีพระ
ครับ
ใช่จะมีพระอยู่ตอนนี้
อยู่ มีพระพระพระพุทธตั้งอยู่ครับ
ครับ แต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
ข้างในเข้าได้นะปู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูด
อันนี้คืออะไรอะปู่
ฐาน
ฐานเหรอเป็นเจดีย์ปะ
จำนี่ใช่ไหม
น่าจะเป็นเจดีย์
จำ
วัดเอ่อคุณโลก นะ
ลักษณะแบบอ่าเดี๋ยว
คืออะไรปู่
เป็นคำยากเป็นช่องช่องเห็นไหม
อ๋อ
ไอ้นี่นี่นี่ข้างล่างช่องเป็นช่องประตู
นี่ผู้ใหญ่เข้าได้
อ๋ออ๋อเข้า
ใช่เป็นช่องประตูไง
ลองเข้า
เดี๋ยวลองผู้ใหญ่ลองเข้าไปดู
ปู่เข้าไปแล้วครับ
เนี่ยครับเพราะว่า
กว้างวิหาร
ข้างในแคบนิดเดียว
ที่มาแค่เนี่ยพวกช่องพวกนี้
แต่ข้างในมี
เนี่ยพวกช่องพวกนี้
คาบคาบงูด้วยนะ
เนาะ
จะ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 เป็นรูปพระอยู่
เออมีคาบงู ผู้ใหญ่ชี้คาบงูให้ดูด้วย
ตรงไหนนะผู้ใหญ่
แล้วนี่เนี่ยช่องเนี่ยช่องบนเนี่ย เนี่ยเนี่ยช่องเนี่ยเป็นเป็นช่องของที่ว่าเขาสร้างพระไว้นะ
น่าเป็นเจดีย์
อ๋อมีมีของมีพระวางอยู่ตามหน้าต่างเนี่ยเหรอครับ
ใช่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 
อ๋อ
เป็นประตูไง
แต่ทีนี้หายไปไหนหมดแล้วไม่รู้
เป็นเจดีย์อะไรสักอย่าง
ใครเอาไป
เจดีย์
ผมก็ไม่ทราบ
ควร ควรจะเป็นแบบพวกขโมยอะไร
ใช่เพราะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ผมเจอแต่บอยดูดมาเลย
อ่า นั่งเลยนะ
พระธุดงค์ก็เข้ามานั่งในนี้แหละครับนะใช่ไหม
อ่า พระธุดงค์ที่อ่า เขาไป
แต่เราไม่รู้ว่า
ผมผมเข้าได้ปะเนี่ย
นั่งกรรมฐานที่นี่สิบวันแล้วก็
ตรงเนี้ย
กลับไปเนี่ยถูกหวยเลยตัด
โหเข้าไม่ได้ตัวผมใหญ่ เจดีนะ
เจดี
อ่า
พี่คอน
เป็นเจดีครับ
เจดีเนาะ
จะดี
ใช่หลักหลักฐานคือนี้คือเจดีย์
เจดีแน่นอนอันนี้ก็คือประตูที่เข้าเป็นเจดีเข้าไปข้างใน
ใช่
แต่แต่คำใหญ่มันจะเป็นตึกเก็บมันเป็นมันช่อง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 
แต่ประตูหน้าด้านเข้าด้านนี้
ใช่ครับ
แต่นี้
ใช่ครับประตูประตูห้องนี้
แต่ดินมันโถมเนี่ยเขาเดินสองด้าน
ใช่
แต่ข้างบนเนี่ย
เข้าไม่ได้
พิธีกรครับ
เข้าไม่ได้ครับ เข้าไปไม่ได้
เดี๋ยวให้ ให้ปูปูเอากล้องเข้าไปในได้
บริเวณวัดคือตรงนี้
ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในกัน
เข้าข้างในนะ
แต่ตรงนู้นไม่มีละ
อ่า
อันนี้ก็คือช่องที่เข้ามาข้างในนะครับ
มีที่ที่เดียวที่
ครับผม
ทีนี้พี่ให้เห็น
ที่
แล้วตรงหลังปู่จะมีคาบงูเห็นไหม
ให้
ตรงไหนพี่
คาบงูคาบงูหลังปู่เลย
วัดท่าเหยี่ยว
ข้างบนอ่ะ
ไปแล้วนั่นเห็นไหมล่ะข้ามงูน่ะ
โอ้ยเขาหนีเขาไม่อยู่แล้ว
มันหนีไปแล้ว
อ๋อ
แค่ข้ามไปเฉย
มีทิ้งข้ามไหม
เออทิ้งข้าว
ก็เป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ
เออ
น่าจะเป็นเจดีย์เก่าใหญ่สุโขทัยด้วยไหมเนี่ย
เหมือน เนี่ย เราก็ไม่รู้ตรงนี้เนาะเพราะว่าเราเราไม่เหมือนว่าช่วย
อืม เนี่ยก็ยืนกันอยู่สามคนนะข้างในก็แคบนะครับ
แค่
แต่เป็นสถานที่เก่าอีกที่หนึ่งนะครับที่ ค้นพบนะครับเป็นสถานที่เก่าค้นพบตอนแรกมีพระอยู่บนนี้เหรอผู้ใหญ่
ใช่ใช่มีพระวางอยู่บนนี้
อ๋อ
อันนี้พระไม่มีแล้วเนี่ยช่องนี่คือช่องที่วางพระโดยเฉพาะนะ
อ๋อ
จะเป็นรูปเป็นรูปนี้เลยหมดเรื่อง
น่าจะเป็นกรมศิลป์เขาย้ายไปที่
เป็นรูปพระตั้งอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นรูปบนใช่เป็นรูปเป็นรูป
กี่ด้านเนี่ย
แบบนี้เลยสามเหลี่ยมเลยเนี่ยนี่มีหมดในช่องนี้ก็มี
หนึ่ง สอง
ครับ
มันมันมีอีกเยอะนะข้างบนเนี่ยพังลงมาเนี่ย
อันนี้คืออะไรใหญ่จังเลยแบบนี้
ข้างบนเราพังลงมา
เป็นเจดีย์ใหญ่ๆพังลงมา
อ๋อ
มันพังลงมาเมื่อก่อนมันจะสูงกว่านี้
เหมือนคำญาติอะเนาะ
อืมอืมเป็นตึกอะตึกกับใหญ่เป็นเจดีย์
ใช่พระเขามานั่งในนี้เหรอผู้ใหญ่ พระธุดงค์อะ
แต่ผม ผมก็ไม่แน่ใจของนั่ง
น่ากลัวเนาะน่ากลัวว่าจะเข้ามานั่งในนี้นะครับ
น่าจะน่าจะ
น่าจะเดี๋ยวผมออกไปก่อนก็ได้
น่าจะคาดเราเราคาดว่า
อืม มันมีอีกเนี่ย
อ่ะ
อ่า
ตากล้องยื่นออกไปข้างนอกครับแล้วก็ลองแพนดูข้างในนะครับว่าตอนผมออกออกไง จะออกยากนิดนึงนะครับ
ไม่ได้
ตอนนี้คือเราเข้ามาเนี่ยเขาซุดไปเยอะ
ตุ๊ดและตุ๊ดไปเยอะ
ซุดไปเยอะ
ครับ
โอ้โห แล้วตัวผมใหญ่พอดีเลย โอ้โห เนี่ยครับเดี๋ยวถ่ายตอน เนี่ยปู่ก็เข้าไป
ผู้ใหญ่พื้นที่
ถ้าเข้าไปสามสี่คนก็คือแน่นเลย
พื้นพื้นที่นี้ก็ผู้ใหญ่สมพิษมั้ย
นะครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ แต่เขาไม่บูรณะไง ผมไม่ได้แล้วผมทำหมดอ่ะ
นี่นะครับ นี่แหละครับวัดท่าเหยี่ยวนะครับก็เหลือให้ดู ให้ดูไว้แค่นี้นะครับเหลือให้ดูไว้แค่นี้
เจดี
เจดีเนาะ
นู่นที่ว่าวัด
ที่
ผู้ใหญ่แล้ววันพระใหญ่เขาได้ยินอะไรที่เนี่ยที่วันนั้นชาวบ้านเขาบอก
ไอ้ได้ยินเสียงไอ้อะไรนะ
กองยาว
กอง
กองยาว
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 วันพระนะ
ใช่
ที่นี่ก็จะได้ยิน
แล้วก็
เอา
เสียง
กองยาวกับ
ไม่ใช่เสียง วัดนี่เหรอผู้ใหญ่
ใช่ครับ
กับมีระนาด
กองยาวกับระนาด คนนี้พวกเครื่องพวกเครื่องสายอ่ะ
ชาวบ้านก็ได้ยินบ่อย
ชาวบ้านได้ยิน
เขาเรียกปีพาดลาตะโพนนะเขาเรียกปี
ใช่
ใช่
พาดลาตะโพน
ใช่ครับ
เหมือนมีงานไง
เหมือนมีงาน
เนี่ยวัดเก่า วัดเก่าวัดเก่า
เดี๋ยวจะบอกให้พระ
แล้วคนโลกอ่ะคนโลกก็มีเจดีย์
พระพระธุดงค์มาอยู่นี่นะสามอ่าสิบวัน
สิบวัน
วัน
แล้วก็ไป
กลับไปถูกหวย
ฝัน
ฝัน
ฝันแล้วให้กลับไปให้
นิมิตเนี่ย
ให้หวยอะ
ใช่
ถูกสามสิบล้านนะเชื่อป่ะ
ก็มาแจก
แจกเอาตังค์มาแจกทั้ง
เมื่อปี
มาแจก
ทั้งชาวบ้านเนี่ย
มาเมื่อปีห้าสี่
มาแจกคนคนในหมู่เนี้ยปีห้าสี่
เอ้ยไม่ใช่ห้าสี่หก
แจก
หกอะไรนะที่มาหกสี่
หกสี่หกสี่ อ่า
แจกทั้งทั้งหมู่บ้านคนละห้าร้อยแล้วก็ข้าวสารด้วย
โอ้หกสี่ก็สองปีเองไง
ใช่เพิ่งมาพระธุดงค์มาอยู่สิบวัน
มานี่ไง
อืม
พระธุดงค์มาจากอุทัย
มาจากอุทัย
ลงข้าวด้วยนะลงข้าวลองตามดูได้
เหรอลงข่าวด้วยใช่ไหม
นะครับลงข้าว
วัดท่าเยี่ยวก็เพิ่งจะค้นพบนะครับเป็นพบที่นี่ก็เหลือให้ดูเพียงเท่านี้นะครับน่าจะเป็นเจดีย์เนาะพี่พร
เจดีเจดี
เจดี
น่าจะเป็นพี่
มีเจดีแม่แม่คนโลกอ่ะที่เป็นรอบๆแล้วเจดีใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
เหลือ
ถ้าถ้าวัดวัดนางช้ำนะคือสะพานที่เราข้ามมาเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยที่ว่าติดกันน่ะ
ครับ
ที่ว่าทำเป็นสะพานหมดนั้น
อืม
เดี๋ยวแล้วแล้วพระแล้วพระที่ว่า วัดนางช้ำอ่ะ
ครับ
ไปอยู่วัดนู้นวัดอะไรนะ ไอ้ ที่ที่เรานั่งรถมา วัดโคอีรัน
อื
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
ม
คือพระไปอยู่นู่นหมดแล้ว
ไปอยู่นู่นหมดแล้ว
วัตถุโบราณเก่าๆนะ
ใช่แต่ไอ้ตรงเนี้ยเราไม่รู้ว่า
ไปไหน
ไปไหน
พระองค์ใหญ่ไหมตั้งเลยเนี่ยสมบูรณ์ไหม
ไม่ สมบูรณ์ก็เป็นรูปพระนี่ครับตามตามกรอบนี่เลย เนี่ยตั้งไว้เนี่ยตามกรอบเนี่ย
น่าจะโดนพวกมือดีนะพวกพวก
อ่า
อืม
มือดีเอาไป
ตัดไอ้ ไอ้ชาวบ้านที่เลี้ยงงัวเนี่ยตรงที่เรา เดินเข้ามาใช่ปะ
อืม
อ๋อที่เขาเล่าให้ฟังว่าวัวเขาคอกแตกฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า
อืม
มานอนอยู่นี่หมดเลย
นอนนี่หมดเลย
เขาก็หาย
หา
หากันอยู่นั่นแหละแต่
หา
อ่า
เนี่ยวัวมาอยู่นี่หมดอ่ะนึกดูแล้วกัน
ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะ
เออ
อืมอืม
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ แรงนะปู่นะ
ตามหาไม่เจอมาเจอกันที่เนี่ย
ดีครับดีดีมากๆก็ไม่ไม่เสียอะไรเลย
พระปู่สื่ออะไรได้มั่งครับ
ก็ถือว่าคือเขาอนุญาตให้เราถ่ายทำแล้วก็
อืม
ครับ
เขาจะไม่มารบกวนไม่มีเสียงไม่มีอะไร
สถานนี้สถานที่นี้ผมว่าให้คุณนะ
อืม
พุทธคุณดี
พุทธคุณ
มีแต่ทางมีแต่ทางพุทธคุณ
ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยถ้า ทำทางเข้ามานะโอ้โหแจ๋วเลยนะ
ใช่ใช่ครับใช่
อีกหน่อยก็เป็นตำนานปิดไปดูนะป่าก็ล็อก
อ่า
ไม่
เขาไม่เขาไม่บูรณะให้ดี
ไม่มันมันก็ต้องขึ้นกับผู้ใหญ่บ้าน
ใช
ผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
่
เขา
ครับ
เขาจะบูรณะบูรณะ
อืม ใช่
ไปเดี๋ยวเราดูรอบๆอีกแป๊บ
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราลองเดินดูรอบๆอีกทีนี่นี่ นี่ทางนี้ก็เข้าได้พี่แต่จริงๆแล้วเขาซุดไงกบลงไปหมดเลยเห็นปะ
อ่า ใช่
เนี่ย
น้ำมันท่วมด้วยเลย
น้ำท่วมด้วยอ๋อน้ำท่วมด้วยใช่ไหมครับ
น้ำท่วมด้วยน้ำท่วมด้วยในที่ดินเนี่ยที่กอเนี่ย
แล้ววัดนี้มันมีเจดีย์โคกหนึ่งที่เขาขุดขุดพระกันตรงไหนอะ
อยู่ข้างหน้านู้น
อยู่หน้าไง
นี่วัดอยู่ในป่าลึกมากเลยนะครับเนี่ยเดินเข้ามาประมาณสัก ห้าร้อยเมตรหกร้อยเมตรเนี่ย
เนี่ยทรงเจดีย์นี่เห็นไหมจุดยอดอยู่สูงสุดจ้ะ
อ๋อ
ต้นไม้ปะ
นี่ต้นไม้คุมหมดแล้ว
ต้นไม้มันกลม
ก็คนร้านคุมไงก็จะกลับสูงสุดก็เจดีย์ไง
อ๋อใช่
ดูดิใหญ่ไม่
อ๋อ
ดู
ใหญ่ดูดิ สูงปี๊ดเลยนี่นี่นี่ยังเห็นยังเห็นยังเห็นรัดเลยปะ
เออเนี่ยมันรัดไปไง อ่าใช่
อ๋อ จริงๆก็สูงเท่าต้นไม้นี่นั่นนะ
อ่าสูงสูง
สูง
ต้นไม้ต้นไม้มารัดไว้
เจริญ ใช่ต้นไม้อบไว้ครับ
ที่นี่ป่าป่าดิบชื้นเลยนะ
เนี่ยบอบอ
นี่แหละ
เนี่ย
ฝนตก
บริเวณ
ดูดู
บริเวณข้างเนี่ยจะเป็นป่า
ดูบริเวณเนี่ย
นะ
มีต้นไม้ใหญ่ๆงั้นเลยครับ
เนี่ยต้นยาง
โอ้
อย่าง
ต้นยาง
นี่เป็นผ้าผ้าสามสี่ครับ
อะไรนะ
ป่าสามสี่
มีผ้าสามสี
อ๋อถึงว่าก็ไม่
ผ้าสี่เก่า
ที่ว่า
ดูทับไว้
ที่ที่ลุงนั้นบอกว่าที่เขามาถูกหวยอ่ะ
อื
เขาก็มาปลูกไง
ม
อ๋อไปใกล้เพื่อน
อ๋อ
เนี่ยดูดิสูงที่นู่น
นู่นน่ะเนี่ย
จริงๆสูงแล้วเนี่ยเป็นเจดีย์เนาะ
สูงได้เป็นต้นไม้รัก
ใช่
วัดก็เหลือให้ดูเพียงเท่านี้ครับ
อันนี้
เหลือให้ดูเพียงเท่านี้
แต่ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีอะไรครับ
เจดีย์อะไร
จริงๆอ่ะตอนที่เขาออกข่าวเข้าตรงนี้กันได้นะแต่ตรงนี้ซุดหมดแล้วเนี่ย
หมดเนี่ย
อ่า
เข้าไม่ได้แล้ว
น้ำผมดินดิน
เนี่ยทั้งทั้งสองข้างทั้งสองข้างทุกหมด
ใช่ สองข้างซุดลงมาหมดเลยนะครับ
วันนี้ก็เราได้ผู้ใหญ่มา
อ่าผู้ใหญ่ขาว
ได้ พามานำมาสำรวจกันนะ
ผู้ใหญ่ขาวมา
อ่า
ดูข้างๆเนี่ยลองข้างข้าง
อย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นต้นไม้
เนี่ย จริงๆเนี่ยน่าจะสูงปลิบเลยนะเนี่ย
ครับ
คือต้นไม้ปกคลุมหมดแล้วนะครับ นี่มีหน้าต่างอีกบานหนึ่งตรงนี้เนี่ย หน้าต่างตอนที่เราเข้าไปเนี่ย
ใช่ปะ
ใช่ครับเนี่ย
ครับผม
เนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปก็เป็นป่าลึก
ก็ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นป่าล้อมรอบหมดเลยครับป่าสูง ลิบเลย
มีแค่เพียงเจดีย์อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับมีแค่เพียงเจดีย์อย่างเดียว
เออมันจะมีพวกซากไอ้พวกซากไอ้
ไม่มีเลยพี่หนุ่ย
โบสถ์วิหารอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีบ้างนะบางครั้ง
ไม่มีเลย ครับ
ลองน้ำ
นะน่าจะมีบ้าง
ไม่มีเลย
แต่ผมเข้ามาทีแรกก็เจอแต่นี่ แต่มันยังมีพระอยู่มีอะไรอยู่ไง
อ๋อ
แต่ตอนนี้พระไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลยครับเนี่ยวันนี้เราก็พามาที่วัดท่าเหยี่ยวนะครับ
ครับ
อยู่บางบานเนาะอยุธยา
บางบาง
อยุธยา
นะครับก็มา
โอโอกาสน้อยมากที่ใครจะเข้ามาได้เห็น
ใช่ วันนี้ก็ได้ผู้ใหญ่ขาวนะครับอยู่ผงเพงป่าโมกนะครับก็เขตติดต่อกับบางบานนะครับทีมงานเราก็มากันประมาณห้าสี่คนเหมือนเดิมแล้วก็ได้ผู้ใหญ่เป็นแขกรับเชิญของเรานะครับวันนี้นี่วัดก็คือเหลือให้ดูแค่นี้นะครับวัด
เจดีย์
เจดีย์ก็เหลือให้ดูแค่นี้เขาเรียกวัดท่าเหยี่ยวนะครับวัดท่าเหยี่ยวก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับที่เรามากราบสักการะกันได้แต่ตอนนี้ป่าเขารกเนาะผู้ใหญ่ป่ารกป่ารก
ป่าลกป่าลกป่าลก
ใช่ป่ารกก็เลยเข้าลำบากหน่อยนะครับ
การเข้าการเข้าจะยากหน่อย
อ่ายากยาก
การเข้าจะยากหน่อยแต่ถ้ามาหาคนพื้นที่เขาพาเข้ามาดูได้นะครับว่าเป็นเจดีย์เก่าเป็นเจดีย์เก่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับ
อ่าใช่
ที่ยังหลงเหลืออยู่ในประเทศไทยนะครับ วันนี้ทางทีมงานเราก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขอบขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับวันนี้เราก็ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าใครชอบฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกด
วันนี้
subscribe ให้ช่อง เจ พี ทัวร์ด้วยวันนี้ทีมงานทั้งหมดลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ต้องมุดต้องมุดน้ำเข้าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำเกี้ยวน้ำเกี้ยว
พาไปไหนอ่ะ ทางเก่าปะเนี่ย
ทางทางเก้านี่เนี่ยใช่ปะ
ไม่ใช่นะ
ใช่ใช่
ใหญ่ไม่ใช่ทางเก่านะ
เหรอ
เดินยาวหน่อยกลับทางเก่าลูก
เอ้า
ตัน
ตันเนี้ยน่ะ
ไม่ไม่ไม่ตันแต่เดินยาว
ใคร
ทางตันทางตันทางตัน
ทางตัน
ทางตัน
เดินยาว ไปดิไปไปแล้วเดินหน้าแล้วไปแล้วครับเดินหน้าไป
ไปไม่ได้ครับ
ไปได้ปะ
นี่เมื่อกี้ไม่ได้มาทางนี้เบียร์
ใช่ใช่
เหรอ
ออกแล้ว ใหญ่ไปได้
เอาตอนแรกไม่ได้มาทางนี้ไง
ขายขาย
ตอนทางเข้ามาขากลับอะ ขาเข้ามาไม่ได้มาทางนี้ใช่ปะ
ไม่ได้
เหรอ ไปได้ปะ
เดี๋ยวเฮ้ยทางเดียว ไม่มีทางนี้นะ
ไปได้ปะผู้ใหญ่
ตอนนี้ เราน่าจะลงทางกันแล้ว
ไม่ใช่ทางเมื่อกี้มาหน่อยเดียวเอง
ก็ผิด เมื่อกี้เราเข้ามาอีกทางแต่ทางกลับอีกทางนะเนี่ย
เฮ้ยเอาไงดีวะ
เบียร์ ไปไปได้มั้ง
ไม่ใช่มอดไผ่นะเมื่อกี้นี้
ไปได้ไปได้
มันไม่ใช่เราเรามาผิดทางแล้วเนี่ย
มาผิดทางไง
เออ
โอ้โห ทางเข้าวัดก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้ขากลับนะครับ ตอนเข้ามามาอีกทาง โอ้ ตะกล้อง
ออกมาก็ได้ไหมล่ะ
ได้ได้
ไผ่ที่หัว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไผ่ติดหัว
จะดุยออกไม่ได้แล้วติดติดครับ จะดุยเป็นกระสือป่ะวะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่มาทางนี้ โอ้ย
ไปได้ไปได้ไปได้
ดุยเป็นกระสืออะ ผู้ใหญ่เอาไง ออกไม่ได้แล้ว
ถึงแล้ว ออกได้แล้ว
โอ้ กลับทางเดิมนี่
เฮ้ยต้นอะไรวะใหญ่จัง
ต้นยาง
ตอนเข้ามามันไม่มีป่าไผ่เนี่ย
ใช่
ก็เราเดินอ้อมมาไง
ผู้ใหญ่ผาวนแล้ว
กลับไปนี่นะทางเดิมนี่
อ่าหน้าเดิมแล้ว
เข้ามาหน่อยเดียว
โอ้โห ดูดิเหมือนเราเหมือนเราอยู่ในป่ารกเลย ลึกบึ้งเลย ทีมงานเราก็ บุกน่าดู
ปูปูพอปูเท้าเปล่า
เออปู่เท้าเปล่านะเดินขาวๆไปริ้วนะ
ตรงนี้ป่าดงดิบดีๆอ่ะ
อืม อุ้ยโอ้โหน้ำเกี้ยว
ทางทางอ้อมมาเนี่ย
ใช่ดิ
อ้อมเหรอทางเนี้ย
วนไม่ได้เออปกติมันออกนานแล้ว
เข้ามาหน่อยเดียว
ก็นี่ไงกลับกลับทางเก่า
นี่ไง นี่ถ้านี่มาอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อเราอ้อมมา
ออกแล้วเนี่ย เฮ้ย งูเขียว งูเขียว
งูงู
รู้แล้วล่ะ
เดี๋ยว
เกี่ยว
นี่พิเชษนี่
นู่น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 ขึ้นมาขึ้นมาพิเชษแล้วนะวัง
โอ้ยตัวใหญ่ว่ะ
วิตัวใหญ่
นู่นนู่นนู่น
เขียวหางไม้ด้วย
ระวังเกียร์ทางไหม้นะ
เขียวหางไม้
ไปให้ไปก่อนให้ออกไปก่อน
ใหญ่ด้วย
ไป ให้ออกไปก่อนเจ็ด ไปดิให้ออกไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
งู
แล้วก็ไปที่ไปที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันย้อนกลับแล้ว
ไปดิ ฮะ
มันย้อนกลับมา
<laughs> ไปดิเจ็ด
เนี่ยยังไม่มีไฟก็ไปก่อนเลย
เห็นปะเนี่ยเห็นงูปะเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยมีไฟก็ไปที่แกเนี่ยนะ
สูงไปดูเลย ไอเบียร์ลองแหวงกันมานะเบียร์ลองถ่ายเลย
เอาไปถ่ายไว้ทำไมล่ะ เนี่ย เนี่ย
ไปครับ
เห็นยัง
ทางใครทางมันครับ
ไปไป
จะอยู่ท้ายเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ฮ่าเอ้ยท้าย
คนไม่ชอบมึงด้วย
พี่หนุ่ยบอกกูอยู่ท้าย
เฮ้ย อยู่ท้ายเป็นหน่วยกลัวแล้ว
ไม่ใช่อยู่ท้ายผมก็ไปกูจะไปแพ้กูก็
ไม่ใช่ ตอนแรกไม่ใช่ทางนี้ว่ะ
เอาเฮ้ยแล้วกลับทางไหนกันเนี่ย
ผู้ใหญ่มาทางผิดว่ะ เอาแล้ว
ทางไหนวะเนี่ย
ไม่เคยเห็นทำไมกูเกี่ยวตัวใหญ่เหรอ
เฮ้ยแล้วทำไมเรากลับทางนี้วะ ไปดิ
โอ้แล้วไปกันดูดิ่งเขาไม่รอใครกันเลยเนี่ย
ไปทางไหนแล้วไอ้ทัด เฮ้ยมันไม่ใช่นะผู้ใหญ่พาไปไหนตอนไหน
ฮะ
ผิดทางผู้ใหญ่โดนแล้ว
ผิดเหรอ
มันไกลกว่าเดิมอ่ะ
มันไกลกว่าเดิมเยอะเห็นไหมน้อง
ใช่
เดินครึ่ง ครึ่งชั่วโมงยังไม่ถึงออกเลย
ออก
เขาพาเอาสะพานเลยมั้ง
ออกได้แล้วนี่ไงถึงแล้วเนี่ย
มีเสียงใหญ่ไง
พ่อปู่สุดวะนะ
อืมนี่ออกแล้วเนี่ย
ไม่รอไม่รอพวกเราเลย
ออกแล้วเนี่ยนี่ไงออกจริงๆเดินทำแบบนี้มั้ง
พระธุดงค์อยู่ได้ไงนะสุด
เออธรรมดาไปทางนี้เนี่ย เอาอ้อมมาเนี่ย
เอ้า
เอ้า
มันไม่ออกงี้อ่ะ
ว่าแล้ว ของแท้
เอ้า เจ๊ตั้งแรกไม่ได้เข้ามาตรงนี้นี่นะ
ผิดทางแล้วล่ะ
เหรอ
เขาพาเราลงแล้วล่ะ
เอาบอ เฮ้ย
ขวาหลงทางวะ
ลงทางลงทาง
แล้วตรวจไปด้วยนะ
บอกแล้ว
ส่วนมะเขืออะไรใครเนี่ย
อ่ามันที่ไม่มีมานะไอ้ผู้ใหญ่เขาไม่ไปไหนเขาฟังดูเมาแล้วเขานะเดินดิ่งดิ่งไม่ด้วย
อ๋อจริง
ไม่รอ
จริงๆจะมาโผล่นี่ไงบ้านบ้านที่เราจอดรถตอนแรกอะ
อ้อมมันเนี่ย
ก็ผิดทางแล้ว
ไปมาออกได้หลายทาง
แล้วไปไม่รอใครเลยอ่ะ
สวนอะไรเนี่ยสวนมะเขือเนี่ย
<laughs>
ใครไม่รู้เนี่ยเฮ้ยตะพรกับผู้ใหญ่เลย สายไฟหลังเลย
โอ้โหเละว่ะ
เละเละ
ไม่เละแล้วกูบอกให้เละ
เละ <laughs> พี่นุ้ยระวังเละนะ
เละดิ ไปไหนวะนะ
ตรงไปดิ
เนี่ยนะ
อืม
โอ้ยเห็นเขียวมีลูกเลยเว้ย ไอ้เจอเจอมันจะเที่ยวว่าเจอนักเลงคนที่ยิงเราทำไงที่ยิงบ่ายแล้วเนี่ย ครับ
แล้วไปไงต่อ